ด้านของกระทรวงการคลังนะคะได้เปิดเผยเรื่องของการแจกเงิน หนึ่งหมื่น บาทนะคะสำหรับกลุ่มผู้สูงอายุในเฟสที่สองก็ยังคงทยอยจ่ายเงินในเรื่องของคนที่ตกหล่นนะคะยังเป็นรอบเก็บตกค่ะส่วนในเฟสที่สามมีความคืบหน้าอย่างไรวันนี้พาไปติดตามจากคุณลิซ่าค่ะ
ค่ะสำหรับทุกเฟสเลยนะคะจะจ่ายให้ครบจบภายในเดือนกันยายนปีนี้แน่นอนค่ะคุณแอมคุณผู้ชมคะใครที่เป็นกลุ่มผู้สูงอายุนะคะหกสิบปีขึ้นไปซึ่งอยู่ในกลุ่มที่เป็นเฟสสองจะได้เงินหมื่นนะคะก็จะมีรอบเก็บตกที่กระทรวงการคลังจ่ายซ้ำรอบสุดท้ายยี่สิบแปดเมษายนนี้แล้วนะคะดังนั้นใครที่บัญชีมีปัญหาไม่ได้ผูกพร้อมเพย์ต้องรีบไปผูกให้ทันภายในวันที่ยี่สิบสามเมษายนซึ่งก็คือวันพุธนี้แล้วค่ะส่วนไทม์ไลน์ของเฟสอื่นๆนะคะทั้งเฟสสามเฟสสี่เฟสห้าวันนี้มาอัปเดตกันเลยค่ะ มาเริ่มกันที่เฟสสามกันก่อนนะคะข้อมูลจากรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังท่านจุลพันธ์อมรวิวัฒน์นะคะก็ยืนยันว่าทั้งเม็ดเงินทั้งข้อมูลผู้ได้รับสิทธิ์ระบบต่างๆตอนนี้ทุกอย่างพร้อมหมดแล้วนะคะขั้นตอนต่อไปก็คือเตรียมที่จะนำรายละเอียดเสนอคณะรัฐมนตรีแล้วก็คาดว่าจะโอนเงินได้ไม่เกินไตรมาสสองในปีนี้ก็คือจะเป็นช่วงพฤษภามิถุนายนนั่นเองนะคะส่วนเฟสสี่นะคะก็คือกลุ่มอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีถึง ห้าสิบเก้า ปีนะคะตอนแรกบอกว่าจะมีความชัดเจนออกมาในไตรมาสสามปีนี้ตอนนี้มีข้อมูลอัปเดตเลยว่าน่าจะโอนเงินด้วยนะคะไม่เกินไตรมาสสามปีนี้ก็คือไม่เกินเดือนกันยายนนั่นเองซึ่งมีเม็ดเงินที่เหลืออยู่จะต้องใช้จ่ายนะคะอยู่ที่ หนึ่งจุดสาม ถึง หนึ่งจุดสี่ แสนล้านบาทซึ่งถือว่าเป็นงบผูกพันของปีหกแปดนะคะจะต้องใช้จ่ายภายในเดือนกันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพราะฉะนั้นไทม์ไลน์ก็น่าจะเป็นไปตามที่แจ้งไปนะคะส่วนเฟสห้าก็คือกลุ่มคนที่ไม่มีมือถือไม่มีสมาร์ทโฟนตอนนี้รอรัฐบาลแจ้งเงื่อนไขการลงทะเบียนอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะคะก็จะสามารถไปลงทะเบียนได้ตามธนาคารต่างๆของรัฐนะคะองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นหรือว่าอปท.รวมไปถึงไปรษณีย์ไทยด้วยค่ะ มาดูข้อมูลนะคะของผู้สูงวัยกันบ้างนะคะหกสิบปีขึ้นไปซึ่งเป็นเฟสสองซึ่งเราก็ทยอยจ่ายกันไปแล้วนะคะมีทั้งหมด สามล้านสองหมื่นห้าพันห้าร้อยเก้าสิบหก รายผลของการโอนเงินในรอบจ่ายซ้ำนะคะมีจ่ายสำเร็จไป สี่พันเก้าร้อยหกสิบสาม รายไม่สำเร็จนี่เกือบ สี่หมื่น รายเลยนะคะมีกว่า สามหมื่นหกพันสองร้อยเจ็ดสิบแปด รายเป็นเพราะอะไรคุณผู้ชมสาเหตุหลักก็คือไม่ลงทะเบียนพร้อมเพย์นะคะไม่ได้เอาบัญชีพร้อมเพย์เนี่ยผูกกับบัตรประจำตัวประชาชนนะคะมีถึง สามหมื่นห้าพันเก้าสิบหก รายนะคะถือเป็นร้อยละ เก้าสิบหกจุดเจ็ดสี่ เลยส่วนสาเหตุอื่นๆนะคะประมาณร้อยละ สามจุดสองหก มีประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบสอง รายเนี่ยก็อาจจะเป็นเรื่องของบัญชีไม่เคลื่อนไหวบัญชีถูกปิดไปนะคะคุณผู้ชมก็รีบไปแก้ไขให้ทันภายใน ยี่สิบสาม เมษายนนะคะย้ำตัวแดงๆคุณผู้ชมรอบจ่ายซ้ำครั้งสุดท้ายของเฟสสองนะคะกลุ่มผู้สูงวัย หกสิบ ปีขึ้นไปก็คือ ยี่ ยี่สิบแปด เมษายนนี้แล้วนะคะ คุณผู้ชมก็รีบไปตรวจสอบสิทธิ์ผ่านแอปทางรัฐนะคะทำตามขั้นตอนต่างๆ ตรวจสอบสถานะลงทะเบียน ไปทำยืนยันเบอร์มือถือกรอกเบอร์ โอ ที พี ยืนยันตัวตนต่างๆนะคะ ภายในวันที่ ยี่สิบสาม เมษายนนะคะ ถ้าเกิดว่าทำผ่านระบบแล้วก็ยังไม่ได้ คุณผู้ชมไปที่ธนาคารเลยค่ะ ไปถามว่ามันเกิดอะไรนะคะ แล้วก็ไปผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชนให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ตรวจสอบปัญหาบัญชีอื่นๆด้วยนะคะ เช่นบางทีอาจจะไม่เคลื่อนไหว แล้วเจ้าของบัญชีอาจจะไม่ทราบนะคะ ติดเงื่อนไขบางอย่าง หรือว่าบัญชีถูกปิดหรือเปล่านะคะ มาดูข้อมูลกันต่อเลยค่ะคุณผู้ชม มาดูเรื่องเม็ดเงินนะคะ นี่ถือว่าเป็นโครงการเรือธงของรัฐบาลที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจเพื่อบรรเทาค่าครองชีพให้กับประชาชนนะคะ เรื่องของการจ่ายเงิน หนึ่งหมื่น บาทนะคะ ตอนนี้เนี่ยจ่ายไป สองล้านเก้าแสนแปดหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยห้าสิบเอ็ด ราย เม็ดเงินหมุนเวียนเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจไปแล้วนะคะ สองหมื่นเก้าพันแปดร้อยแปดสิบเจ็ดจุดห้าหนึ่ง ล้านบาทเลยนะคะ ถ้าคุณผู้ชมที่มีสิทธิ์นะคะ จะได้รับเงินในโครงการนี้ อยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม คุณผู้ชมก็ทำได้หลายช่องทางนะคะ สะดวกสุดเลยก็จะเป็นแอปทางรัฐ อันนี้สามารถโหลดติดมือถือไว้ได้ หรือเว็บไซต์นะคะ เอ็ม โอ เอฟ ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะคะ Call Center ศูนย์บริการข้อมูลภาครัฐเพื่อประชาชน สายด่วน หนึ่ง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  ได้เลยนะคะ ก็ถือว่าสะดวกมาก เพราะฉะนั้นเราก็จะย้ำเตือนกันอีกครั้งนะคะ คุณผู้ชมสำหรับใครที่มีสิทธิ์ในโครงการนี้นะคะ โครงการกระตุ้นเศรษฐกิจของรัฐเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาท โดยเฉพาะเฟสสองนะคะ หกสิบ ปีขึ้นไปรอบเก็บตกครั้งสุดท้ายแล้วที่จะจ่ายคือ ยี่สิบแปด เมษายนนี้ อย่าลืมรีบไปผูกบัญชีพร้อมเพย์ให้ทันภายในวันที่ ยี่สิบสาม เมษายนนี้ค่ะ